เมื่อเพื่อนบ้านถึงกับอึ้งเมืองไทย ขนาดเกาะยังเจริญกว่าเมืองหลวงของเพื่อนบ้านอีกเหรอ เรื่องนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมฟังๆไปนะครับก็จะพอนึกออกเองนะว่านี่เป็นความเห็นของเพื่อนบ้านประเทศไหน ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวที่เกาะแห่งหนึ่งในประเทศไทยครับก็คือจังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็เป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมของไทยเราเองนะครับแล้วก็ได้ลงวิดีโอเป็นคลิปสั้นเอาไว้ ทีนี้มันเป็นประเด็นนอกจากในสิ่งที่เขาเล่าไว้ในคลิปแล้วก็มีความเห็นอื่นๆนะเข้ามาตอบกลับด้วย โดยในคลิปเขาก็บอกว่าแม้ว่าค่าครองชีพที่ภูเก็ตนะครับจะแพงมากๆ แต่ที่น่าสนใจคือ ก็ตกใจที่เกาะแห่งนี้ของประเทศไทย ยังมีระดับการพัฒนาที่สูงได้มากกว่าเมืองหลวง ของประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงซะอีก โดยแน่นอนนะครับที่เขาหมายถึงก็เพื่อนบ้านทางฝั่งตะวันออกนะ โดยในคลิปนะครับก็เล่าว่าได้เดินทางจากเมืองหลวงที่ประเทศต้นทางของเขานะแล้วก็บินไปที่เกาะภูเก็ตของประเทศไทยได้เลยโดยก็มีแวะพักเครื่องแค่ 4 ชั่วโมงเท่านั้น โชคดีที่เที่ยวบินให้เลือกไปที่ภูเก็ตหลากหลาย จึงทำให้สมัยนี้การเดินทางนั้นสะดวกกว่าแต่ก่อน ก็เลยทำให้เพื่อนบ้านอย่างเราได้เดินทางมาที่ภูเก็ตของไทย ซึ่งเป็นเกาะที่มีชื่อเสียงอีกแห่งทางด้านการท่องเที่ยว อันที่จริงเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้สนใจในแง่ของการพัฒนาอะไรมากนักเพราะว่าตั้งใจจะมาเที่ยว แต่เมื่อไปถึงสนามบินนะครับมันก็ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า ระดับการพัฒนาเริ่มแตกต่างจากเมืองของเขาแล้ว จนต้องพูดถึงว่าสนามบินในภูเก็ตนั้นใหญ่มากๆ ซึ่งอันที่จริงก็ถือว่าใหญ่กว่าสนามบินในเมืองรองๆของเพื่อนบ้านอยู่นะ ทั้งนี้นะครับยังบอกต่ออีกว่าสมกับเป็นสนามบินนานาชาติจริงๆ ยังไม่ทันออกจากสนามบินนะครับก็สัมผัสได้ว่า นี่ผมบินมาเที่ยวประเทศไทยจริงหรือเปล่า เพราะว่าที่สนามบินเนี่ยมีชาวต่างชาติอยู่เต็มไปหมดเลยที่สนามบินภูเก็ตนะ หลังจากเดินทางออกจากสนามบินนะครับเขาก็บอกว่าก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความเป็นเมืองนานาชาติไปด้วยด้วยความที่ว่าอาจจะมีราคานักท่องเที่ยวสักหน่อยนะด้วยความที่ค่ารถเขาบอกว่าค่ารถนะครับสูงกว่าเมืองของเขาถึง 5 เท่านะแน่นอนนะครับว่านี่คือเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากๆก็ต้องมีราคาที่สูง เขาบอกต่อนะครับว่าหลังจากออกจากสนามบิน ความตกใจอีกสิ่งหนึ่งก็คือ นี่ใช่เกาะจริงเหรอเกาะอะไรมีถนน4เลนมี6เลน แทบทุกที่เป็นปกติเลย นี่มันใช่เกาะอยู่เหรอ แล้วก็บอกต่อนะครับว่ายังมีการตกแต่งต้นไม้ตามเกาะกลางถนนอย่างสวยงามมากๆ แล้วเขาก็บอกว่าเขานะครับเดินทางเฉพาะเจาะจงจะไปที่ป่าตองทันทีโดยไม่แวะที่ที่อื่นๆเลย ระหว่างเส้นทางเขาก็ถ่ายคลิปเล่าไปนะครับว่าในทุกชุมชนที่ขับผ่านเนี่ยเหมือนจะเป็นเมืองที่เชื่อมโยงถึงกันหมดเลย จากที่คิดว่าเป็นเกาะที่อาจจะมีป่าไม้มีต้นไม้บ้างแต่ที่ไหนได้ แทบจะเป็นตัวเมืองเชื่อมถึงกันทั้งเกาะเลย ก็คือจะมีตัวเมืองไปชนตัวเมืองเจอตัวเมืองอีกแห่งหนึ่งอะไรประมาณนั้น คือพูดง่ายๆตัวภูเก็ตเนี่ยก็จะเป็นตัวอำเภอนะครับแบ่งไปตามอำเภอต่างๆ ตามเกาะนะครับตามพื้นที่ต่างๆของเกาะ เขาบอกว่าแทบจะไม่มีพื้นที่ตรงไหนในเกาะแห่งนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ชนบทเลย โดยที่เขาหมายถึงก็น่าจะแบบว่ามีสวนทำการเกษตรของผู้คนอะไรประมาณนั้นเยอะแยะให้เห็นเต็มไปหมดแต่มันไม่ใช่เลยนะฮะภูเก็ตนี่ที่ดินแพงมากๆคงไม่เอามาทำเกษตรกันแน่นอน ซึ่งก็มีให้เห็นน้อยมากๆแล้ว เขาก็บรรยายต่อนะครับว่าระหว่างเดินทางไปที่ป่าตองนะก็พบว่า การขับรถของคนไทยนั้นก็ดูรวดเร็วแล้วก็น่ากลัวมากๆเลย คนไทยจะขับรถกันขึ้นเขาลงเขากันเร็วมากๆ เขาบอกว่าเข้าใจว่าถนนดีนะ แต่แม้แต่การขับรถลงเขาก็ยังขับกันเร็วจริงๆ นี่คือเมืองไทยแท้ๆเลย ระหว่างทางนะครับเขาก็บรรยายว่าได้เห็นต่างชาติมากหน้าค่าตานะครับติดไฟแดงอยู่บนถนนพร้อมกันกับสกูตเตอร์คู่ใจเต็มไปหมดเลย ไม่คิดว่าต่างชาติจะเยอะขนาดนี้ แล้วจากนั้นเจ้าตัวก็อุทานไปด้วยนะครับว่านี่คือไม่น่าจะใช่เกาะแล้วไม่ใช่เกาะแล้ว เป็นเมืองใหญ่ชัดๆเลย เป็นเมืองใหญ่ที่มีการพัฒนา และก็มากกว่าเมืองหลวงในบ้านเขาซะอีก โดยที่มันน่าสนุกไปกว่านั้นคือคอมเมนต์อื่นๆนะครับที่เข้ามาตอบกลับ ซึ่งก็จะค่อยๆเฉลยไปทีละอย่างช้าๆนะครับว่านี่คือคอมเมนต์จากผู้คนประเทศไหนนะ อย่างในความเห็นของคนไทยเราเองนะครับก็ไปตอบกลับนะโอ้โหคนไทยสื่อสารกันเข้าใจได้เหรอคนไทยเรานะครับก็เข้าไปบอกว่าภูเก็ตเป็นเมืองใหญ่อันดับ top ๆของทางภาคใต้ของไทยเลยนะไม่น่าจะเป็นเมืองเล็กๆแล้วแหละ คุณเข้าใจผิดแล้วหรือเปล่า คือถ้าจะไปเกาะที่ความเจริญยังไม่เข้าถึงนะควรจะไปที่อื่นนะสำหรับภูเก็ตนะถ้าเป็นยุคก่อนนะใช่อยู่แต่ตอนนี้นะเป็นเมืองท่องเที่ยวชั้นนำไปแล้ว ความเห็นต่อไปนะครับก็เป็นผู้คนจากประเทศเดียวกันนะก็บอกว่าภูเก็ตของไทยนะเป็นเมืองที่ใหญ่เลยนะแล้วก็เจริญได้มากกว่าเมืองหลวงของเรา เกาะเล็กๆที่คุณเข้าใจนั้นสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลให้กับภาคการท่องเที่ยวของไทย นั่นจึงมีงบสำหรับการพัฒนาสูงมากๆ การเป็นเกาะไม่ได้แปลว่าจะต้องพัฒนาน้อยกว่าแผ่นดินใหญ่เสมอไป และภูเก็ตเองก็มีสะพานเชื่อมกับแผ่นดินใหญ่โดยตรงด้วย บางก็เข้ามาบอกนะครับว่า ก็ไม่แปลกนะถ้าคุณเคยมาภูเก็ตครั้งแรกก็เป็นแบบนี้แหละ คือก็คงไม่มีใครคาดคิดว่าจะเป็นตัวเมืองที่ใหญ่แล้วก็กระจายเชื่อมโยงไปทั่วเกาะแบบนั้น ก็ต้องเข้าใจว่านี่คือเกาะที่ทำรายได้จากการท่องเที่ยวได้อย่างมหาศาล อันที่จริงระดับการพัฒนาอาจจะทำได้มากกว่านี้ซะด้วยซ้ำหากไทยไม่เอาไปลงแค่ที่กรุงเทพ ทางฝั่งของเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบกลับว่า แต่ที่ทึ่งก็คือ นอกจากสนามบินคือการพัฒนาของถนนเนี่ยเรียกได้ว่าถนนนี่ลาดยาง4เลน6เลนไปทั่วเกาะเลยทีเดียว ผมเคยไปเที่ยวเกาะในเวียดนามนะแต่ก็ไม่เคยเห็นเกาะไหนที่มีถนนหนทางที่พัฒนาแล้วก็กระจายไปทั่วเกาะได้มากขนาดนี้มันเป็นความแปลกใจซะมากกว่า เพราะผมรู้สึกว่าทำได้ดีกว่าเมืองหลวงในประเทศผมที่สามารถกระจายไปได้ทั่วเกาะ ตัวอย่างง่ายๆ ก็ก่อนจะมาผมคิดว่าต้นไม้ข้างทางป่าข้างทางน่าจะเยอะกว่านี้นั่นคือสภาพแวดล้อมที่คิดไว้ แต่กลายเป็นว่าภูเก็ตแทบจะเป็นตัวเมืองทั้งเกาะเลย มีแต่ตัวเมืองไปทั้งเกาะแล้วก็ถนนทางขึ้นเขานี่ก็ทำได้อย่างรวดเร็ว และก็สามารถทำความเร็วได้มากกว่าในเวียดนามมาก ถ้าคุณเคยขับรถขึ้นเขาในเวียดนามมานะ การขับรถขึ้นเขาบนป่าตองเนี่ยโอ้โหจะร้องหวาดเสียวแน่ๆเพราะขับกันเร็วมากๆ ทางฝั่งของต่างชาตินะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะดูคลิปนี้จากการกดซับแปลภาษาไปด้วยนะก็บอกว่า ภูเก็ตเป็นเกาะที่เดินทางสะดวกอยู่แล้ว แต่คุณต้องมีรถส่วนตัวด้วยนะ ไม่เช่นนั้นค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็จะสูงตามไปด้วย ทางฝั่งของเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบกลับนะโดยบอกว่า นั่นจึงทำให้ผมต้องรีบหาร้านเช่ามอเตอร์ไซค์อย่างรวดเร็ว เพราะจำเป็นมากๆสำหรับการใช้ในการขับขี่ไปทั่วทั้งเกาะ ภูเก็ตเป็นเหมือนเมืองที่ตั้งอยู่บนภูเขาในบางเส้นทาง หลายเส้นทางเองก็มีความลาดชัน และก็อึ้งได้มากกว่านั้นคือที่พักบางแห่งอยู่สูงมากๆ ทางขึ้นก็ชันมากจนผมนึกว่านี่ผมกำลังอยู่ในเมืองภูเขาอยู่หรือเปล่า ผมเองเคยเดินทางท่องเที่ยวบนภูเขาสูงๆในเวียดนามแต่อันที่จริง ผมพบว่าถนนทางลาดชันบางแห่งในภูเก็ตเนี่ยก็น่ากลัวไม่แพ้กับถนนที่อยู่บนภูเขาในเวียดนามสูงๆเลยนะ แต่ภูเก็ตก็อาจจะไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่ต้องยอมรับว่าหลายเส้นทางนั้น มีความลาดชันจนน่ากลัวมากๆเลย และต้องบอกว่ามันน่ากลัวนะสำหรับคนมาครั้งแรก ความเห็นต่อมานะครับก็ให้คำแนะนำกับเพื่อนบ้านว่า ให้ลองขับไปที่แหลมพรหมเทพแล้วก็ไปที่หาดในหานนั่นคือเส้นทางที่จะทำให้ขับขี่ได้อย่างสนุกแล้วก็ไม่ต้องเจอกับถนนใหญ่หรือตัวเมือง จะได้อารมณ์แบบขับรถบนเกาะแท้ๆเลย เพราะว่าเป็นถนน2เลนที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็จะไต่ไปตามแนวเขา แล้วก็สามารถมองเห็นทะเล ซึ่งถนนเส้นดังกล่าวนะครับ ก็เป็นภาพที่แอดมินขึ้นให้ดูนี่แหละนะฮะก็คือถนนเส้นนี้ที่เขาพูดถึงเลย ทางฝั่งของเพื่อนบ้านจากทางฝั่งเวียดนามนะครับ ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่ามันจะเป็นไปได้เหรอที่เมืองรองๆของไทยจะเจริญกว่าเมืองหลวงอื่นๆของประเทศในแถบเพื่อนบ้านได้ มันคงไม่ใช่สำหรับเวียดนามนะ เพราะประชากรในเมืองใหญ่นั้นเทียบเท่าได้กับในกรุงเทพเลย โดยผู้โพสต์นะครับก็เข้ามาตอบกลับความเห็นของชาวเวียดนามคนนี้นะเขาก็พิมพ์ภาษาอังกฤษสื่อสารกันนะครับ บอกว่า สำหรับเวียดนามเนี่ยผมมองว่าถนนในภูเก็ตของไทยจะดีกว่าที่เจอในฮานอยอยู่นะ คือจะดีกว่าในแง่ของความสะอาดการดูแลรักษาอย่างแน่นอน ภูเก็ตผมต้องยืนยันว่าเมืองแห่งนี้ของไทยเนี่ยทำได้ดี โดยเฉพาะถ้าเทียบกับรอบนอกในเรื่องของความสะอาดและก็ในแง่ของการเดินทาง คือเมืองแห่งนี้ยังทำได้ดีกว่าในเมืองหลวงของเพื่อนบ้านบางแห่งรวมไปถึงเมืองหลวงของประเทศผมเองด้วย ก็อย่างที่หลายๆคนบอกไปว่าเมืองท่องเที่ยวแห่งนี้หลายๆคนก็มองว่าทำรายได้ได้อย่างมหาศาล นั่นจึงทำให้ระดับการพัฒนาค่อนข้างสมเหตุสมผลด้วย ความเห็นจากต่างชาติคนอื่นๆนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นบ้างก็บอกว่า ถ้าคุณอยากไปเกาะนะคุณต้องนั่งเรือออกจากภูเก็ตไปอีกทีสำหรับผมภูเก็ตนะเป็นเมืองริมทะเล และก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่พัฒนามากๆ ระดับการพัฒนาก็เรียกได้ว่าสะดวกสบายกว่าทุกๆเกาะในประเทศไทยไม่ควรจะเป็นเกาะแล้วด้วยซ้ำอันที่จริงพวกเขาเป็นเกาะเพราะว่าสภาพทางภูมิศาสตร์ แต่การพัฒนาระดับการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก็ไม่ต่างจากเมืองใหญ่ๆเมืองหนึ่งของไทยเลยนะ ยิ่งถ้าคุณไปที่ตัวเมืองเก่ายิ่งจะเห็นได้ว่า ที่นี่คือตัวเมืองที่ไม่ได้เป็นแค่เกาะเล็กๆ ต่างชาติอีกคนนะครับมองว่าเกาะสมุยก็จะเป็นอีกแห่งของไทยนะที่จะมีความเป็นตัวเมืองแล้วก็หนาแน่นมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้ก็หนาแน่นอยู่แล้วนะฮะ ถ้าคุณอยากไปที่เกาะที่มีความเป็นธรรมชาติต้องเลือกเกาะที่เป็นชุมชนเล็กๆ หรือเป็นเกาะที่ขนาดเล็กๆ ลงมา ไม่ว่าจะเป็นเกาะพะงันเกาะเต่านี่พอได้เกาะลีเป๊กเกาะพีพีอันนี้เขายกตัวอย่างมานะครับ นั่นถึงเป็นสไตล์ในแบบของเกาะเล็กๆ จริงๆภูเก็ตนะเป็นจังหวัดหนึ่งของไทยเลยนะ นั่นจึงไม่ใช่เกาะที่ไม่ค่อยมีโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนาอย่างแน่นอน เป็นเกาะที่มีการพัฒนามาเป็นอย่างดี แถมยังมีตัวเมือง และก็ตัวอำเภอแยกย่อยไปตามส่วนต่างๆ ของเกาะอีกต่างหาก โดยความเห็นจากทางฝั่งของผู้โพสต์นะครับก็เข้ามาตอบกลับเพิ่มเติมนะเขาบอกว่า คือผมเข้าใจดีนะเพียงแค่ไม่ได้คิดว่าตัวเมืองและก็โครงสร้างพื้นฐานจะกระจายไปทั่วเกาะขนาดนี้ในความหมายของคนที่มาครั้งแรกผมคิดว่า พวกเขาทำได้ดีกว่าที่คิดเกี่ยวกับเกาะแห่งนี้ คือทำได้ดีกว่าเมืองหลวงในประเทศผมนั่นคือความแปลกใจที่เกาะแห่งนี้ยังมีห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ด้วยมีการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์มากกว่า ผมเลยรู้สึกตื่นเต้นในแง่ของการพัฒนาของเพื่อนบ้านก็เท่านั้น เพราะว่าผมไม่เคยมาจังหวัดในแถบนี้ของไทยเลยในโซนภาคใต้ของไทยเนี่ยไม่เคยมา อันที่จริงแค่จังหวัดที่อยู่ใกล้กับเมืองหลวงของเราก็นับว่าพัฒนาได้ดีแล้วนะแต่พอมาเจอเกาะที่เป็นตัวเมืองแบบนี้ก็ยิ่งรู้สึกว่าไทยก็มีการลงงบกับการพัฒนาในส่วนอื่นๆที่นำห่างจากประเทศเพื่อนบ้านไปซึ่งการมาในแถบภาคใต้ของไทยเป็นครั้งแรกของผมก็รู้สึกว่าไทยก็พัฒนาและก็ลงงบมาในส่วนนี้ไม่น้อยด้วยเพราะว่าจากสิ่งที่คุ้นชินมากๆก็จะเป็นภาพเมืองที่อยู่ใกล้กับชายแดนซึ่งก็ไม่คาดคิดว่าเมืองในแถบนี้ก็มีระดับการพัฒนาที่น่าสนใจ และท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับรับชมนะครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับหรือถ้า รอวิดีโอถัดไปไม่ไหวกดดูที่คลิปอื่นๆต่อเนื่องกันเลยนะฮะเลือกหัวข้อที่สนใจแล้วก็รับชมต่อเนื่องกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับรับชมครับ สวัสดีครับ